อ่าพบพ้อกันแนวใดกับหนุ่มเมกานี่
โอ้ ก็ที่แรกก็รู้จักกันทาง Facebook อิหยังนี่แหละก็มีทางทีมงานเพิ่นอิหยังหั้นแหละก็เลยว่าเออเปิดใจอิหยังบ่ก็ยังบ่ทันได้เปิดเทื่อนะพอดีอ้ายเพิ่นเข้ามาก่อนหั้นแหละก็เลยแบบอืมก็เลยลมกับเพิ่นไปก็เออถ้าถ้านิสัยเพิ่นอิหยังก็โอเคก็เลยว่าเออก็ตกลงว่าคบกับเพิ่น
อ่า บ่ <laughs> เอาโดยโดยคบกันก็ได้ดนละบ่
ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละน่าจะฮอดบ่อิหยังประมาณนี้
อืมอืมวันเนาะ
บ่ฮอดบ่น่าจะโดย
แล้วเป็นแนวใดกับอันเรื่องสินสอดค่าดองซีเรียสอยู่บ่
ก็ก็บ่ได้ซีเรียสนะก็แบบเออก็โอเคเพราะว่าเราก็บ่ได้เน้นที่สินสอดเนาะเราจะเน้นได้อ่าแบบว่าเอออยากได้อยากได้คนหลายกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าคือสมมุติถ้าสินสอดที่เราฮ้องไปเราก็แบบว่าฮ้องพอแบบว่าอ่า
อืม สบายดีสบายดีสาวบุนเปี่ยงสาวลาวสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้ออ่ะสบายดี เอฟ ซี ที่น่าฮักของสาวบุนเปี่ยงเบิดทุกคนเนาะโดยมาพบมาพ้อกับสาวบุนเปี่ยงในมื้อนี้กับพา เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอ่ะมาเบิ่งพิธีทาบทาม <laughs> พิธีทาบทามนี่ก็คือหมายความว่าอ่ามาทาบทามฝ่ายหญิงอะนะทุกคนฝ่ายชายเนาะมาทาบทามเรื่องสินสอดค่าดองกับฝ่ายหญิงอ่ะก็คือให้อ่ะผู้ใหญ่เนาะทางฝ่ายชายมาถามเรื่องสินสอดค่าดองว่าอ่าข้อยอยากได้ลูกสาวเจ้าเจ้าสิเอาสินสอดค่าดองประมาณเท่าใดอ่ามีหยังแน่ประมาณนี้หั้นนะมาถามว่าฮีตของประเพณีของเพิ่นเนาะฝ่ายหญิงนี้มีหยังแน่เนาะก็คือตามที่ว่าเฮาก็ได้ไปหลายๆหม่องหลายบ่อนมาเนาะก็มีแบบว่าอ่ะค่าดองแล้วก็มีงัวมีคำประมาณนี้หั้นนะแต่ว่าเรื่องค่ะฮีตของประเพณีอยู่บ้านอยู่เฮือนเพิ่นเนาะทางเฮาก็ยังบ่ทันฮู้ก็เลยว่าผู้ใหญ่เพิ่นนี่ก็ถือโอกาสมาทาบทามให้อ่ะฝ่ายชายแต่ว่าฝ่ายชายนี่ค่ะบ่ได้อยู่อ่าประเทศเฮา <laughs> ก็คือค่ะเป็นอ้ายฮักของสาวลาน้อยเนาะทุกคนอยู่อเมริกาทุกคนเลยก็คือแบบว่าเพิ่นก็ฮักมักกันกับสาวลาวก็เลยให้ทั้งพ่อแม่ของสาวลาน้อยเนาะเป็นอ่าเป็นอิหยังเป็นสะพานหรือว่าต่างหน้าเป็นผู้ใหญ่ให้เพิ่นให้มาโอ้ลมมาคุยกันเรื่องอ่าสินสอดค่าดองทุกคนเลยให้มาโอ้ลมมาคุยกันเรื่องสินสอดค่าดองว่าทางนี้เพิ่นจะเอาเท่าใดหานะทุกคน <laughs> ก็โอ้สาวเตียงก็ตื่นเต้นและก็ดีใจเนาะดีใจน้ำเพิ่นที่ว่าเพิ่นจะได้อ่ะสมหวังหรือว่าอหย่างกันทางสาวเบียก็ยังบ่ฮู้แต่ฮู้คร่าวๆนี่ก็คือสิสมหวังอยู่ทุกคนเลยเพราะว่าเพิ่นนี่ก็ค่อนข้างว่าสิจริงจังและก็จริงใจนำกันหั้นนะทุกคนก็โอเคเป็นแนวใดเฮาก็สิเข้าไปอบไปลมเข้าไปอ่าฟังเพิ่นโอ้ลมสนทนากันเลยเนาะทุกคนเนาะโดยสบายดี อืม
สบายดีเด้อ
สบายดีอ่ะว่าที่เจ้าสาวเนาะทุกคน อ่าเจ้าชื่อหยังก็ขออนุญาตถาม
ชื่อแท้ชื่อสุขสวรรค์
สุขสวรรค์
แม่น
อ๋อ
เอิ้นสุกอิหยังก็ได้
ก็คือ อืมเป็นสาวโสดแบบว่ายังบ่เคยมีครอบครัวบ่เจ้า
ยังบ่เคยมีจักเทื่อเด้อเจ้า
อืม <laughs> อายุได้จักปีแล้ว
อายุได้ยี่สิบแปดปียี่สิบแปด น่าเบิดปีนี้ก็จะเป็นยี่สิบเก้าแล้ว
อ๋อเออๆแล้วคือแบบว่าอาชีพอิหยังเราก็มีเนาะ
แม่น
โอ้อาชีพก็มีเฮ็ดได้ทุกคนแล้วเป็นแนวใดแบบว่าพบพ้อกันแนวใดกับหนุ่มเมกานี่
โอ้ ก็ที่แรกก็รู้จักกันทาง Facebook อิหยังนี่แหละก็มีทางทีมงานเพิ่นอิหยังหั้นแหละ แบบว่าเออ เปิดใจอิหยังบ่
เอ่อ
ก็ยังบ่ทันได้เปิดเทื่อนะ พอดีอ้ายเพิ่นเข้ามาก่อนหั้นแหละก็เลยแบบ อืม ก็เลยลมกับเพิ่นไปก็เออ ถ้าถ้านิสัยเพิ่นอิหยังก็โอเค ก็เลยว่าเออ ก็ตกลงว่าคบกับเพิ่น
บ่ <laughs> เอาโดยโดยคบกันก็ได้ดนแล้วบ่
ก็น่าจะประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์นี่แหละ น่าจะฮอดบ่อิหยังประมาณนี้
อืมอืม
บ่ฮอดบ่น่าจะประมาณอาทิตย์ปลาย
โดย
เพราะว่าส่วนส่วนหลายก็บ่จื่อนำแบบมีแต่อยู่ค่ายก็มีแต่แบบว่าเออก็เพิ่นก็โทรมาอีกอย่างหนึ่งเราก็แบบว่าบ่มีเวลาที่แบบว่าลมนะบางทีเราเฮ็ดเวียกอิหยังเราก็บอกเพิ่นว่าเออเฮ็ดเวียกอิหยังประมาณนี้
อา <laughs> เออๆๆก็ค่อนข้างว่าไวอยู่เนาะ
<laughs> โดย
<laughs> เป็นแนวใดรู้สึกดีแล้วก็แบบว่าอ่าอยากสร้างชีวิตกับเพิ่นเลยแม่นบ่อยากสร้างคู่ชีวิตเลยแม่นบ่
โดยแม่นอยากสร้างเป็นคู่ชีวิตเป็นครอบเป็นครัวอิหยังประมาณนี้
อืม อืมๆแม่นแหละเนาะ
โดย
เราก็บ่อยากปล่อยเวลาให้มันเสียไปล้าๆโอ้ก็เลยว่าตกลงให้มาอั่นให้เพิ่นมาหามื้อหาวันเนาะ
แม่น โดย
แล้วเป็นแนวใดกับอันเรื่องสินสอดค่าดองซีเรียสอยู่บ่
ก็ก็บ่ได้ซีเรียสนะก็แบบเออก็โอเคเพราะว่าเราก็บ่ได้เน้นที่สินสอดเนาะเราจะเน้นได้อ่าแบบว่าเอออยากได้อยากได้คนหลายกว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งก็แบบว่าคือสมมุติถ้าสินสอดที่เราฮ้องไปเราก็แบบว่าฮ้องพอแบบว่าอ่าแบบให้มันแบบว่าสมที่แบบว่าเออเราก็แบบเป็นพนักงานแต่ถ้าเพิ่นว่าเออถ้ามีเท่านี้เท่านี้ปลงก่อนทางตัวเราก็บ่ได้ว่าอิหยังเนาะแบบง่ายๆสบายหั้นนะ
อืม <laughs> อ๋อโดยโดย
แม่น
<laughs> มันก็ขึ้นกับอ่าเสียงเพิ่นให้เกียรติเราเราให้เกียรติเพิ่นเนาะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้เพิ่นก็คือแบบว่าเป็นคนที่บ่ค่อยซีเรียสเรื่องสินสอดปานใดเนาะบ่
แม่น
ความหมายก็คือบ่ได้คัดว่าเออข้อยเอาเท่านั้นคันบ่ได้แม่นข้อยบ่เอา อันนี้แม่นเพิ่นอยากได้คนเด้อนี่ทุกคนเลย
แม่น โดย
อ่าเพิ่นว่าแนวใดก็ได้ปลงเท่าใดก่อนก็ได้ ไปไปมาหาได้แล้วจั่งปลงส่วนที่เหลือ
แม่น โดย
เออถ้าแบบว่า <coughs> จักสิอธิบายแนวใดเนาะความหมายก็คือปลงครึ่งหนึ่งอะนะทุกคนก็คือว่ามื้อขอเนาะเอาเงินมาให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง
แม่น โดย
อ่าครึ่งหนึ่งก็คือปะไว้ก่อนค้างไว้
อือฮึ
<laughs> โดยโดย <laughs> ก็เป็นจั่งใดดีใจบ่
โดยดีใจสุดจะดีใจขนาดเลย บ่เคยมีในชีวิตเลยนะคะครั้งแรกนี่นะที่เป็นแบบนี้ในเมื่อเป็นแบบนี้แหละอีกอย่างหนึ่งเราก็เออเป็นคนที่แบบว่าเออจริงจังแหละบัดนี้ทีนี้ข้อยเองก็ตัดสินใจว่าเออในเมื่อเราเจอคนที่แบบว่าเออเขาก็อยากได้เราแล้วเราก็บ่จำเป็นต้องที่แบบว่าเอออยากได้ทรัพย์สมบัติหรือว่าสินสอดอิหยังหลายก็แบบว่าขอแต่ว่าเออซื่อสัตย์ต่อกันส่ำนี้ก็อือดีแล้ว
<laughs>
เลยแม่นแล้ว
โอ้ยฮักข้ามโขงข้ามประเทศไปเลยเนาะทุกคนเลยนี่ <laughs> แล้วเพิ่นว่าสิมาหาอยู่บ่เพราะว่ายังบ่ได้เคยเห็นตัวจริงกันเลยนี่เนาะ
<laughs> แม่นมีแต่รู้จักกันทางอันโทรอิหยังธรรมดาแล้วก็เพิ่นก็ว่าเออน่าจะเป็นประมาณเดือนสาม
โอ้เดือนสามสิฮอดนี้
โดยแม่นแล้วเดือนสามปีหน้าเนาะ
โอ้แล้วเพิ่นสิมาหาเนาะ
โดยแม่นแล้ว
<laughs> โดยโดยก็โอเคเนาะทุกคนก็มาถามความรู้สึกเพิ่นซื่อๆทางเพิ่นนี่ก็ดีใจแฮงเพิ่นว่า <laughs> โดยก็ขอมขอบใจเนาะที่ว่ามาโอมาลมนำเฮานี่แหละ
อือหือดีใจแฮง โดยขอบใจ
โดยอ่ะสบายดีโอเคทุกคนเอยสำหรับพิธีการมาทาบทามอ่ามาทาบทามเรื่องสินสอดค่าดองก็คือผ่านไปได้ด้วยดีเนาะทุกคนเนาะก็คือหาเงินเนาะเงินค่าดองห้าสิบล้านงัวสองโตค้ำสองบาททุกคนเลยอันนั้นก็คือยอดรวมสำหรับสินสอดค่าดองเนาะแต่ว่ามือมาขอเพิ่นให้มีงัวตัวหนึ่งค้ำบาทหนึ่งแล้วสินสอดนี่ค่ะหาอ่ะสิบห้าล้านทุกคนเลย
ขอบใจเด้อ
ที่เหลือก็คือค้างไว้เนาะ อันนี้ สอนเปรียบขอขออนุญาตบะคำเปรียบเทียบนิดนึงเนาะถามว่าอ่ะเปรียบเทียบกับรถจักรกับหมายอันนี้ยกตัวอย่างนะยัน เอฟ ซี บ่เข้าใจเนาะหมายความว่า ก็คือเฮาไปซื้อรถซื้อหยังเงินเฮาบ่พอเนาะเฮาก็อาจสิเป็นดาวหรือว่าผ่อนเนาะก็คือแบบว่า เอาครึ่งหนึงอ่ะจ่ายครึ่งหนึงสินะแต่ครึ่งหนึงก็ค้างไว้ก่อนสินะมีมือใดก็เอามาให้ทางฝ่ายหญิงประมาณนี้ <laughs> ก็ต้องขออนุญาตปะคำก่อนที่จะเว้าจาเนาะเพราะว่าอ่าคำเว้าที่สารเปียงเว้ามันก็อาจจะบ่เหมาะสมเนาะเพราะว่าคนมันก็เปรียบเทียมกับวัตถุบ่ได้นะแต่ว่าอยากยกตัวอย่างให้ เอฟ ซี ของสารเปียงเนาะได้เห็นแบบว่าเห็นภาพประมาณนี้ ก็โอเคผ่านไปด้วยดีเนาะทุกคนเนาะก็ต้องแสดงความยินดีนำเพิ่นแล้วก็มารอติดตามว่าทั้งสองเพิ่นอ่ะทั้งสองคนเพิ่นเนาะจะลงเอยกันมื้อใดจะมีอ่ะพาขวัญมื้อใดจะได้แต่งงานกันแบบว่าข่าวพาขวัญมื้อใดนะทุกคนตอนนี้เพิ่นก็หามือหายามที่จะมาสู่ขออยู่เนาะเพิ่นได้มือดีแล้วทั้งเฮาก็สิมาอัปเดตและก็ถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิ่งอีกเทื่อนึงว่าการขอการอย่างนี้ค่ะอ่ะเป็นแบบใดเนาะบรรยากาศในงานทะเลทุกคนเลยก็โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะทางสารเบียงก็สิได้ขอตัวจบคลิปไว้ก่อนเนาะก็ขอมกขอบใจ เอฟ ซี เบอร์สุขุสุขคนอะไรที่ว่าเขามารับชมรับฟังแล้วกับบ่ขาดโฆษณาของสาวบุญเปียงเนาะทุกคนเนาะโดยสบายดี